นอนก็ยังไม่ได้นอนถ่ายคลิปก็ยังถ่ายคนดูถูกใจให้หน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยคือ3 ล้าน
เอาดิ แล้วมึงจะมาขโมยรถพวกกูทำไม
ไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้นดูพอไม่มีอะไร
นั่งเฉย
ว้า
ไม่มึง มาขึ้นรถพวกกูแล้วว่ะ
3,800,000
ๆเดี๋ยวไม่อิ่มเหรอ
จะเรียกค่าเสียหายไหมสูงสุด10,000
คืนเดียว
โดน3 ล้านกว่าเรียกได้10,000นะพี่
ไม่มี
4 ล้าน
เฮ้ยสรุปยังไง
บอก3 ล้านเกือบ4 ล้านนะครับพี่ตอนแรกบอก4ล้านเกือบ4
พูดไปเรื่อย
ล้านนะครับ
พูดไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อยนะ
ขอรูปเขาหน่อยได้ปะ
โอ้ยอุ้ยรูปเขา
เอางี้เอาไม่เอา
ปล้นมาแค่2.8 ล้านนะไม่ถึง3.8 ล้านนะ
เอาครับ
พี่ขอจูบแฟนเราทีหนึ่งได้ไหม
เอาไม่ให้ก็ไม่จ่ายอ่ะ
ไม่เอาครับไม่ได้
เอาไม่ให้ก็ไม่จ่าย
อ้าวไม่ให้ก็ไม่ให้นะไม่ให้ก็ไม่เอานะ
แก้มถูๆนะครับพี่
เออ
ได้หนูหันมา
ขนลุกอะพี่
เร็วๆ
พี่อย่าไซคอนะ
ได้จูบทีเดียวหรอกฮะกดอีหันมาหาพี่ โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูชาวสตาร์ทาวชาว FiveM ในโลกออนไลน์ทุกๆคนท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาปล้นในเกม GTA นะครับหรือว่าในเมืองสตาร์ทาวนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงกว่าก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับพี่ว่าก็จะไปหาปล้นช่วงเวลานี้เขาบอกว่ารวยไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าจะไปปล้นกับน้องสายฟ้าจะไปปล้นไหนกันก่อนดีเอาตึกข้างหลังก่อนเลยไหมอันดับแรกไล่ไปตั้งแต่ตึกหลังแล้วก็ยันนู่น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 เลย
เอางี้เราก็ไล่ไปทั้งปูนทั้งจกปูนทั้งจกแคปเลยไล่แม่งไปให้หมดเลย
ได้หมดอ่ะพี่ได้หมดอ่ะ
อย่าพาผมโดนส้นตีนนะ
เออมึงไม่ต้องกลัวหรอกกูอยู่แก๊งอะไรตอนเนี้ยกูอยู่ไดมอนด์เฮด
เอางี้ถ้าเจออา
อายังไม่กล้าเลย
ให้เราคุยกันก่อนถ้าเจออาปล้นไหม
เอาหมด
SMD เอาไหม
เอาหมด
DMH เอาไหม
เอาหมด
ดูไว้เอาไหม
เอาอ่ะ ไม่มีนะไม่มีนะ
อย่า เอาคนละเมืองเหรอ
โอเคเพื่อไม่การเสียเวลาไปเริ่มกันเลยไหมตึก 20ไปเบิก BF มาไป
ไปพี่ลุยเลย
ฟ้าเอาไงน้อง
อะไรเอาไงก็เอาดิรออะไรอ่ะก็ลั่นดิ
มึงใส่หน้ากากยังเนี่ย
ซื้อมาแล้ว
กูยังไม่ได้ใส่ว่ะ
เอาสาระนะพี่
เหมาะ
จะไม่พาผมไปโดน RR กับ DMH กระทืบใช่ไหม
ไม่โดน
กลัวนะ
เออไม่โดนแน่นอนทำคลิปกูไม่เคยพลาดเออกูรับจบเอง
ถ้าโดนพี่รับจบนะ ถ้าโดนในหมอหรือโดนในโกพี่รับจบนะ
ไอหมอมันไม่กล้ามีกับมึงหรอกมัน
เอาพี่สัญญาผมก่อนพี่สัญญาผมก่อน
เออไม่โดนไอโกก็ไม่กล้ามีกับพี่
โอเค
เออวันนี้เราจะรวยเฮ้ยกูลืมเก็บเงินว่ากับข้าว
อย่างว่านี่ตอนนี้อยู่ไดมอนเฮดนี่ตอนนี้อยู่ไดมอนเฮดนี่ใช่ปะล่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกฟ้าจะอยู่แก๊งไหนนะน้องมันอยู่ที่ใจล้วนๆไหมการเป็นโจรอ่ะประชาชนเขาก็ไม่กลัวหรอกเป็นแก๊งอ่ะ
งั้นเดี๋ยวตอนพี่กลับ SMD ก็ฝากไปปล้นเขาด้วยเด้อ
มันก็ไปกับพี่ไม่ใช่หรอไปโดนตีนด้วยกัน โอ้ยไม่มีคนนี้ตรงนี้เฮ้ยมีอะไรให้ช่วยไหม
นี่คือการปล้
พวกเขา
น
พวกเขา
เอาหนีมึงตายนะหนีมึงตายนะ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเปลืองกระสุน
อย่าตุกติก
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยฟ้าของเยอะของเยอะ
รีบฆ่าตำรวจมาตำรวจมาได้ยินเสียงรถตำรวจ
ของเยอะของเยอะ
เอาไปปล้นที่อื่นเอาไปปล้นที่อื่น
ของเยอะของเยอะมากของเยอะมาก
เหินลงระวังตาย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายยังเย็น ของเยอะมากเฮ้ยเมื่อกี้เห็น EXP เยอะ
เมื่อกี้มีหวอตำรวจมา
เมื่อกี้กูเห็น EXP เป็นพันเลย
เอาดีพี่
เออ
เฮ้ยหวอตำรวจตามหลังนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกเชื่อพี่ เฮ้ยอะไรไม่ให้พูดมันขอพูดนะวะ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
สลบอยู่พูดไม่ได้หรอกของเยอะมากนี่เลยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
เอาไรตรงนี้เลยตรงนี้เลย วนแม่เราทิ้งไว้ในบ้านวะ
บ้านไหน
บ้านรักเลย
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะ
มึงอะตัวดีเลย
ส่วนนี้แหละเขาคิดว่าจกเล่นปล้นกันในบ้าน
เร็ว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 พี่เร็วเร็ว
พี่ขอนะ เดี๋ยวกูบอกว่ามีอะไรบ้าง
ขอดูมั้งดิขอดูมั้งดิ
จบพร้อมกันนะแต่อย่าดึงนะ
อะ
โอ้ไอ้เหี้ยเงิน 1,700
เฮ้ยมันมี XP 2,500
โอ้ย EXP 2,500เท่าไหร่วะเนี่ย
เออพี่ดึงเลยเร็วเร็วเดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุมให้เร็ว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 เดี๋ยวตำรวจมา
โอ้เอาเพชร เพชรหนึ่งเพชรเจ็ด ยาว ยาวเห็ดมีสี่คือกูเอาแบบโล่งเลยอะแป๊บนึงนะ
เร็วเร็วเร็ววันนี้เร็ววันนี้
เฮ้ยใจเย็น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 ของเยอะของเยอะ
เร็วกว่านี้เร็วเร็ว
มันไม่มีเสียงหวอมาหรอก
เฮ้ยปล้นนานจังอะ
รีบไปไหนอะ
ไม่เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขามาไม่กลัวหรอกตำรวจอะ
ไป หมดหนึ่งศพผ่านไปแล้วนะครับศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปเฮ้ยมึงจะออกมาทางนี้ตำรวจมันจะมา
สวย เดี๋ยวกูพาเข้าบ้านแม่งเลย
เฮ้ยอย่าฟ้าตำรวจมา
A few moments later.
แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่
เฮ้ยเชี่ยตำรวจมาเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้า
ไหวเหรอ
เอาเปล่าไหว
มีอะไรให้ช่วยไหม คุกเข่าจะไม่เอาปูนคุกเข่าถ้าคุกเข่าอ้าว
มาสู้มาสู้
ไอ้ยิงให้หน่อยยิงก่อนให้หน่อย
ต่อไปต่อไปต่อไปเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
ตา
ไปตัวไปตัวไปตัว
ย ยิง มีอะไรช่วยไหม
ไปไป ชิวชิว ชิวชิว ชิวชิว
ไม่ตาย ไม่ตายได้ไงวะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่มโอ้ยแล้วประมูลหลุดเว้ย ไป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  มีอะไรให้ช่วยไหม
มี เอาไปบ้านรักเล้ไหม
ไม่เอาแก๊งใหญ่ไปบ้านฮิโรชิไหม
ไปก่อนแก๊งเล็ก
มันจะยุบอยู่แล้ว ว้ายบันเทนขอโทษนะน้องบันเทนเป็นใน
ตรงไหน
EP ของพี่ได้น้องเด้อหวานเจี๊ยบ มีอะไรให้ช่วยไหม
ไปขึ้นมา
ไอ้นั่นงงอะอย่างวะมีอะไรกูช่วยอีกเนาะเดี๋ยวพี่จกเองสองตัว
ได้
อีกอันนึงขามือไว้ก่อน
ยิงไปตั้ง10 กว่านัดไม่แบ่งกูจกบ้างเลยอะ
เดี๋ยวพี่แบ่งของพี่เต็มตัวคาราเบล
ลั่นสู้ลั่นทุ่ง
เดี๋ยวพี่ก่อนให้พี่ก่อนน้องพี่ก่อนคนนี้ถือไว้ขึ้นรถรอขึ้นรถรอ อุ้ยปูน3ถุงเงิน7,000เอ้ย AD9 ตัวนี้ AD9 มีดีไหม
หวัดเจี๊ยบ
เฮ้ยไปต่อไปต่อเลยไปต่อเลย
จบมาหมดจากเอเดีย
เฮ้ย ยัง
เอามาดีเราใส่ท้ายรถ
เฮ้ยไปก่อนไปก่อนมันมาเร็วไอ้หลวนะ
เออมันยังไม่มาหรอก
เขาเรียกว่าขับโจกขับโจก เฮ้ยมึงเอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป AD9 1 2 3
สองสาม
อุ้ยเงิน5,000เอาปุง3 ถุง
โอ้ยเอดี9R
ไอ้นี่ก็ AD9 อังรวยจริงๆเลยพี่น้องเอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนตัวนี้มี AD9 อุ้ยมันรวยจังวะ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เฮ้ยใกล้ไปไปก่อน
เออไม่เป็นไรเอาไปก่อนโอ้ยเอดี20อันหวานเจี๊ยบ
หมดที่เหนียว ไปยัง
อ่อนล้าน
ไป ไปข้างล่างไปข้างล่างไปถนนเอาของไปเก็บก่อนฟ้าเอาของไปเก็บก่อน
A few minutes later.
สาวตัวแสบบรรลัยไส้ฟ้าตอสอะดูโออะคาเดมี่
ฮัลโหลถ้าสมมติเราเจอพวก RDMH เราจะปล้นไหม
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
การเป็นโจรอะไม่มีคำว่าอ่อนแอ
พี่กูพูดขนาดนี้ด้วยไอ้เหี้ยใจมาจัดเลย
ใช่ อุ้ยพีแม่งต้องไปเก็บตู้ล่างว่ะไอ้เหี้ยฝากไว้ก่อนได้ปะ
เออใส่ตัวไว้ก็ได้พี่มันไม่ได้แพงขนาดนั้น
โอ้โหอันละ60นะน้องเสียดายว่า EP เยอะมาก
ประมาณ130,000อ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยตัวแรกแม่งมีแต่ขยะอะไรให้กูไม่รู้ของอีโคเนี่ยมีดีแค่ EXP เฮ้ยเงินอีกโอ้เยอะมากนะคนดูดิไอเนี้ยขวามือเนี้ยตรงเนี้ยเห็นปะคือผมปล้นมาหมดเลยนะแต่ไวเบไม่ใช่ไวเบนี่ผมไปรับแทงมาเดี๋ยวให้ดูเงินหน่อยนิดนึง 149M เก็บแม่งหมดทุกบาทเลยแหละ
A few minutes later.
อุ้ยข้างหน้าเอาก่อนไหมเอาก่อนไหมเอาดิเอาดิเอาดิ
อุ้ย เอาไหมเอาไหม
มีอะไรให้ช่วยไหม
มาดูหน่อยสิ
คุกเข่าเฮ้ยคุกเข่าเอาไม่เกี่ยวกับแก๊งใหญ่
ไหนดูหน่อยสิ
ตายอ้าวอ้าวอ้าวปล่อยเลย
เฮ้ยไอ้โกเร็วๆไอ้โกเร็วๆ
ไปข้างบนไปข้างบนตึกเลยไปข้างบนตึกเลย
โกเร็วๆโกเร็วๆ
ไปบนตึกบนตึกแก๊งใหญ่นี่แก๊งใหญ่เมื่อกี้นี้ ไปเจอ SMD ไอ้เหี้ย เอามา เอาเลยนะ หวานเจี๊ยบอู้เงินแดง3,000
สวยมาก
โอ้ยงานขาวอีกแล้วเงิน 15,000 ปูน4ถุงเฮ้ยมีได้
มีเสียงรถมามีเสียงรถมา
โอ้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ขอโทษครับรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ความจริงกระทืบมันได้นะไอ้เหี้ยกัปตันอะเฮ้ยแมลงวีแมลงวันชอบตอมหน้าผมมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
A few moments later.
ผมว่าไปร้านจุดจบแคปบ้างดีกว่าพี่
เฮ้ยแมลงวีแมลงวัน จกแคปเหรอไม่มีเหรอ มีอะไรให้ช่วยไหม คุกเข่
ลั่นลั่นกันไปลั่นลั่นกันไป
ไม่ยิงมาละพวกเขา
ข่าว
มานี่สิหนูนี่ไง
โอ้ยจะฆ่าผู้หญิงเลยเหรอ
เอาเลยนี่มีคนมาอีกมีคนมาอีก คุกเข่าคุกเข่า ไอ้เหี้ยแลนไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเอามานี่เอามานี่ไอ้เหี้ยแลนมึนสวยโคตรสวยไอ้แลน ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
เฮ้ยเดี๋ยวชนให้ เอาซ้ำซ้ำซ้ำไปมาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำ
ใจเย็น ยิงไปยิงไป ตามมา เอาไป1 เมตร
ตายไหม โอ้โหตัวฟรีโอ
ตัวฟ้รีตัวฟรี SMD
พวกกูอะฮิโรชิมีอะไรบอกกูได้
ตัวฟรี SMD เหมือนไอ้ตอนลูกพี่มึง
ฮะ
เหมือนไอ้ตอนลูกพี่มึงตัวฟรี
ใช่ใช่ใช่ฮะเหมือนไอ้ตอนลูกพี่มึง สายฟ้าเฮ้ยหลุดโทษทีโทษที
อ้าวพี่ต๊อด
ว่าไงน้อง มันตัวฟรีมึงเอาไปเลยนะไอแลนอะตัวฟรี โง่มันมาจกคงจกแค่เวลาเนี่ยมันจกตอน11 โมงไม้เดียวมันจะบวชแล้วด้วยนะกูบอกก่อนนะไอเนี่ย
เอ๊ะปนก่อนบวชเป็นอะไรไป
สวยน้องเอาเลยน้องทีมชอบใช้ เฮ้ยไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
อะไรอะไร
เงิน 80,000
เอาสวยและพี่ขอข้าวจานหนึ่ง
เงินแดงอีก 4,500 บักกอยอีก 15โกคอยอีก 13ไม้อีก11เลสโตนอีก3
มา สวยจ้า สวยซื่อ
แคปเองอีก1ดี1เจอกันเด้อหนูเอ้ย
เอาแค่นี้พอ
อุ้ยอิ่ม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 กูอิ่มกูอิ่มสัตว์เลยต้องเอาไปเก็บก่อนจกแคปอิ่มอิ่มอิ่มจริงอิ่มจริงอิ่มจริง
ว่า จกปูนอีกนะ
2,000 years later.
เก็บของก็
ชิว
ว้ายโจร
มีปัญหาอะไรไหม ใครก็ร้องอ่ะเจจนตอดไปอ่ะอิ่ม
ไปลั่นต่อลั่นต่อ
อิ่มจริงว่ะเวลานี้ แนะนำนะให้รีบมาประมาณเที่ยง11 โมงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเรื่องอย่าเรื่องอย่าเรื่องไอ้สัตว์มึงขึ้นรถกูมา
ครับพี่ครับ ครับครับ
ขึ้นรถกูทำไม
เอ้ยเจ๊ เอ้ยนี่กูเองรถมั่วเหรอ
อย่า
คือรถมั่วเหรอไอ้สัตว์คือรถมั่วเหรอคือรถมั่วเหรอ
มึงใครวะไอ้เหี้ยมึงมาขึ้นรถกูมาวะ
มันปล้นไม่ได้นะไอ้แลน
เอาทำไมปล้นไม่ได้อะมันจะขโมยรถอะ
อ้าวงั้นมันมีตอรี่กับโจรเนี่ย
เอาได้ปะล่ะงั้นอะ
ไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้นดูพอมันมีอะไรโอ้โหเหี้ยแสบคอนอนก็ยังไม่ได้นอนถ่ายคลิปก็ยังถ่ายคนดูถูกใจให้หน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยคือ3 ล้าน
เอาดิ ไอ้แล้วมึงจะมาขโมยรถพวกกูทำไม
ไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้นดูพอมันมีอะไร
นั่งเฉยๆ
ว้า
ไม่มึง มาขึ้นรถพวกกูแล้วว่ะ
โอ้
3.8 ล้านมึงห่าวไม่ใช่นะ ฮะมึงห่าวไม่ใช่นะมึงชื่ออะไร
พี่ชายมันเยอะเกิน
มึงอยู่แก๊งเลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนแจ็คพอตแจ็คพอตไอ้ฟ้าแจ็คพอต
มันอยู่แก๊งอะไรมันมีบัตรแก๊งป่ะ
ไม่มีประชาชนฮัลโหลน้องอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
มีครับ
อะไรนะ
มีครับ
อะไรนะ
ไม่มีครับ
เสียงล่อเนาะมึงซ่าไม่ใช่นะ
เอาสบาย
ศพมันหายว่ะเฮ้ย2 ล้าน 8หรือ3 ล้าน 8กูไม่รู้ตากูลายแต่มันปล้นได้ป่าวะน่าจะได้แหละมั้ง
ปล้นได้ก็
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
ไหน
ไอ้เหี้ยแจ็คพอตไม่ได้หน้ามานะบอกก่อนนะไม่ได้หน้ามานะ
แบ่งบ้างดิ
3 ล้าน 8หรือ2 ล้าน 8ไม่รู้กูต้องกอดูกูจำไม่ได้
เอาดี
กูพูดจริงๆไม่ได้หลอกกูก็ตกใจเหมือนกัน
เฮียมันจะร้องแจ้งไปพี่ไหมเนี่ย
อ๋อไอ้เฮียมันกำลังจะขโมยรถไม่ใช่หรอ
ใช่มันกดขึ้นรถไปแล้วแต่ผมมาล็อกก่อนมันกดขึ้นไปแล้วขามันก้าวเข้าไปครึ่งนึงแล้วเว้ย
ให้รีบมาประมาณเที่ยง 11 โมงอ่ะ
เฮ้ยอย่าเรื่องอย่าเรื่องอย่าเรื่องไอ้สัตว์มันขึ้นรถกูมา ขึ้นรถกูทำไม
แต่มันกวนตีนจริง
แต่มันก็ปล้นไม่ได้อยู่ดีป่ะถึงมันกวนตีนหรือว่ายังไงกูก็ไม่รู้ว่ะให้มันคืนมันไหม
ไม่แต่มันจริงๆมันปล้นได้เว้ยพี่แต่ผมกลัวมันแจ้งไปพี่เนี่ย
กูก็กลัวเหมือนกันที่ตำรวจ โอ้โหไอ้เหี้ยพากูมาเจอแจ็คพอต
หน้ากากอ่ะเนี่ยเองนั่นสีแดง
เอ้ามึงไปดิ
โอ้น้อง อะไรครับตำรวจ
โอ้ยโง่
ยิงอย่ายิงผมเก็บของอยู่เลนเขามาขโมยรถพวกผม
โอ้พากูมาโดนจับ ไปดิ โอ้ยเฮียมึงมาจ่อทำอะไรวะมึงบื้อหรือมึงอะไรวะ
ไอ้เฮียก็จะเอาเงินมาคืนมันไม่ใช่หรอ
รู้แล้วแต่ตำรวจมันอยู่มึงก็เห็นว่าตำรวจมันอยู่อ่ะฝา
มันมายุ่งได้ไงมันจะมายุ่งได้ไงพี่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
เขาก็แจ้งความไงมันมีเคสปล้นมันมีเคสปล้นตรงนั้นกูปล้นมันตรงนั้น
เอาไงกระทืบแม่งเลยไหมตำรวจอ่ะ
โอ้กูกินข้าวกันแหละเดี๋ยวมันบอกข้าวติดตามแปด
สวยต้องยิงตัดนะต้องยิงตัดนะ
เดี๋ยวยิงให้ไปเลย แตกลงน้ำ
สวยสวยสวย
ไปเลยไปเลยไปเลยหาเข้าเรเบลปะให้คนเขาช่วยกระทืบไหม
เฮียกลัวเข้าไปแล้วคนเขาจำเราได้เขาจะกระทืบเราเนี่ยแหละพี่
A few moments later.
โอ้ยเฮียเกมละตัวใครตัวมันอะป่าลาดอะ
สองฟานอะ
ไปไป
จงดีเด้อ
ป่วยเฮียฟ้าผ่ากูเกม โอ้
ต้องหมดต้องหมดต้องหมด
ไอ้เหี้ยนั่นซวยโดนผมเอาเงินเป็น2 ล้านหรือ3 ล้านจำไม่ได้อะสายฟ้าลาดกระบัง <laughs> ว่าจะเอาเงินไปคืนมันสักหน่อย เซ็งเลยเสียมูล ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ขัดเบลด้วยนะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไปคุยที่สอนอครับไปคุยที่
กูดีกูเก็บของก่อนนะไอ้เหี้ยผมทำอะไรได้บ้างอะ
แจ้งทนายครับแจ้งทนาย
ทนายไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่สอนอก็ได้
นะเอ้ยไม่มีใครเสียหายใช่ไหม
ไม่น่าจะมีครับไม่น่า
ว้าไม่มีใครแจ้งความ
ทำร้ายทรัพย์สินในงานมัน20,000 60 นาที
ลงที่คนนู้นเลย
รวม
กับปล้นเป็น70,000นะพี่
ปล้นอะไรอะไรยังไม่ได้ปล้นเลย
ปล้นครับปล้นครับ
มีหลักฐานไหมไหนผู้เสียหายอยู่ไหน
มีครับอยู่แลนด์นั้นน่ะเขาบอกมาว่าอิมนัทสีดำก็คือรถคุณ แล้วคุณก็ใส่หน้ากาก
หน้ากาก
จับไปกูขี้เกียจฟังไป
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นๆ
ครับ
เฮ้ย
กูก็บอกอยู่ว่ามัน
เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นไอ้ฝั่งร้อนแล้ว
มัน
ปล้นน่ะนะว่าเขามีหลักฐานไหมว่าปล้นน่ะ
ก็เขาบอกว่าเอ็กนัทสีดำนะครับรถเอ็กนัทสีดำเลยนะก
แล้วมันมีคนมาร้องทุกข์ไหมมันมีคนมาร้องทุกข์ไหมว่าผมปล้น
ไม่มีแล้วครับแต่
กันนั่นแหละก็ผมไม่ได้ปล้นก็คือยังไม่ได้ปล้น
มันเด้งตรงนั้นครับ
อ่ะผมไม่รู้แล้วเห็นผมอยู่ตรงนั้นไหม
แต่คุณก็บอกเองนะครับว่าคุณกระทืบเขา
มันขโมยรถกู
ก็นั่นแหละครับคุณไปปล้นเขาไม่ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเรียกไอ้นาวมาดิ
ไม่อยู่
ไม่ได้นาวมาดิ
เขารีบทำดีน้องเอ้ยปล่อยให้เขาไอ้นี่อยู่นั่นนะ
เอ้าพี่ก็
ทำเลยทำเลย
จาไง
ก็แน่เขาให้ทำตั้งนานแล้ว
คนชื่อมะนาวนี่ก็คือผบที่ใหญ่ที่สุดนะครับในสตาร์
ใช่โดนทั้งหมด
เป็นผบ
120 นาที
ใส่มาใส่มาเต็มคาราเบลอยู่แล้วนี่
งั้น
กูพาแก๊ง SMD ไปถล่มสอนอแน่
บอกฮิโรชิเลยแหละเฮ้ยไอ้ที่นี่มาไงเนี่ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
70,000นะครับ
ทำเลยด่วนเลยด่วนเลยรีบไปไอ้เหี้ยไอ้นี่มา
รีบไปส่งไปสักทีอะ
ต่อครับตอนเราเปิดประตูหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยปั๊มนี่ทำดี
เรื่องอะไรครับ
โดนปล้นครับ
ทำเลยทำเลย
มีคนมาร้องเรียนนะน้องแป๊บนึง
ไม่ทันแล้วหรือเปล่าอ๋อผมลงค่าปรับไปแล้ว
โดนค่าปรับไปแล้วใช่ครับแต่ยังไม่ได้เจอ
ไอ้เหี้ยซวยอีกแล้ว
คนนี้ป่ะครับใช่ไหมโดนอะไรไปบ้างครับ
สองคนนี้ไหม
โดนเงินกับข้าวไปครับของซ่อม
เงินจำนวนเท่าไหร่
4 ล้านครับพี่
4 ล้านพ่อมึงอะ2.8 ล้าน
4 ล้านครับ
เงิน4 ล้าน
ใช่
แล้วก็อะไรบ้างนะครับ
เงินน่าจะไม่ถึง4 ล้านพี่น่าจะประมาณ3.8 ล้านแล้วก็ข้าวอีกครับข้าวยิบ
ไปเรื่อยกูได้กันไปถึง 4,000 บอก4 ล้าน
ไม่มีนะมีอะไรหายเฮ้ยทำกันดีสักทีนี่
แล้วข้าวกี่กล่องนะครับ
โคตรเยอะครับพี่
จำไม่ได้
ก็เขาตาย
ก็เขาตายไงโดนปล้นแล้วเขาตายไง
ก่อนสลบมันก็ต้องจำได้ดิถูกปะล่ะ
7 กล่องพี่
7 กล่องลองคนตัวดู2 คนเลย
ไม่มีหรอก7อะไม่ถูกสักอย่างผมกินข้าวกันแหละเดี๋ยวผมบอกข้าวติดตาม
มีไม่ถึงครับพี่คนนี้
มี
ไม่ถูกสักอย่างพูดมา
เขากินแบบเขากินหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะกินได้ยังไงเดี๋ยวล็อกมือมันกินไม่ได้
ไม่ก่อนหน้านี้ครับ
เฮ้ย
ดูจากเสียง
ไม่
น่าจะกินเยอะอยู่
ไม่โอ้โห
จะเรียกค่าเสียหายไหมสูงสุด10,000
หมื่นเดียว
โดน3 ล้านกว่าเรียกได้10,000นะ
ไม่มี
4 ล้าน
เฮ้ยสรุปยังไง
ว่า3 ล้านเกือบ4 ล้านนะครับพี่ตอนแรกบอก4 ล้านเกือบ4 ล้านนะครับ
พูดไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อย
ขอรูปเขาหน่อยได้ปะ
โอ้ยอุ้ยรูปเขา
อันนี้เรียกไหมครับเรียกได้สูงสุด10,000ครับ
ได้
ฉุนแล้วด้วย
โจรมีให้เขาไหมครับ
มี
คนไหนครับ
บอกเลขแล้ว
คนนู้นให้ไปเลย10,000
บอกเลขเลยครับ
บอกเลขเลยบอกเลข
เฮ้ยในตัวไม่มี
ใช้โทรศัพท์ไม่ได้
พาไปสองคนไปสองคนตำรวจไปสองคน
ไอ้หนุ่ม
ครับ
โดนอะไรไปบ้างนะ
ครับ
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรนะ
348ครับพี่
38
รับเงินคืนไป10,000
แล้วขออนุญาตเจลนะครับไม่นะเนาะ
สงสารมันวะ
คุ้มเลยดิกูปล้นมาได้4,000เอากูกลับไป20,000
คุ้มเลยพี่คุ้มเลยดิงั้นนะ
120 นาทีนะครับ
ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ข้าวก็ไม่มีเหรอพี่ผมจะตายแล้วอะ
มีแต่ถังน้ำสงกรานต์เอาไปแดกก่อนไหม
มีแต่น้ำใจอ่ะเอาไป10,000
เหมือนให้มันคือสงสารมันสงสารมันแต่ที่จริงอะผมว่ามันปล้นได้เพราะว่ามันจะขึ้นรถมันจะขโมยรถแล้วก็แบบมีตอรี่อะไม่ใช่จู่ๆปุ๊บไปแทงเขาเลยอะ
ฮัลโหลครับพี่ชายอันนี้อิ่มเลยเหรอครับพี่
มีอะไรทักข้อความมาดิ1150เฮ้ยคำอะไรวะเฮ้ยทำคดีดีทำคดีดีเอาบอกให้ทำคดี
เครียดนั่นน่ะแม่งไม่มีแก๊งด้วยไอ้เฮียซวยกูบอกให้ไอ้เฮียเนี่ยซวยแจกช็อตไอ้เฮีย
กล่องซ่อมซะนะ
โคตรซวยอ่ะโดนแจกช็อตไปอ่ะเขาแจกช็อตเนาะคนดูเนาะเมื่อกี้อิ่มเลยอ่ะ
A few minutes later.
แม่งให้กูรอไป10 นาทีกว่าจะมีคนมาช่วยโทรหามันก่อน
มันบอกว่าได้นะไอ้แมวไอ้แมวเอาเงินมาคืนเถอะน้องค่านมลูกพี่เลยนะค่านมลูกพี่เลยนะมันเป็นพี่กูตอนไหนวะ
มันคือใครวะไอ้เหี้ยไม่แต่จริงมันปล้นได้เว้ยไอ้เหี้ยมันมาขโมยรถเราอ่ะ
มันไม่รับว่ะ3557
ฮัลโหลน้อง
ไฟฟ้าโทรไปนะครับ
เอ็งอยู่ไหนเนี่ยเอ็งมากระดาษกลางดิ
ผมไม่รู้นะว่าผมได้มาเท่าไหร่
เร็วนะ
2,000 years later.
เอาไง
โอ้พี่ชายค่านมลูกผมมา
มาใคร
ไม่เอ็งมีแก๊งไหมเนี่ยน้อง
มา
ไม่มีครับ
มาใครมาใคร
มากับเมียครับพี่
ไหนดูเมียสิไหนดูเมียสิ
นะครับ
แล้วไปถึงขโมยรถพวกพี่
ผมกดผิดครับพี่ผมลงให้แล้วครับพี่ชาย
แฟนเหรอครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อน้องฟอกครับ
เรามีลูกแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่
แฟนเราไม่น่ารักเลยนะมาขึ้นรถพวกพี่อ่ะ
ผมอยากลองแอร์เฉยๆครับพี่
อยากลองอะไรนะ
อยากลองแอร์ครับพี่
นั่นไงก็ถือว่าเป็นค่าแอร์พี่ได้ไหมล่ะค่าเบาะที่น้องนั่ง
ขนตูดยังไม่ทันเสียดเลยครับ
ฟ้า
เอาไปร้านเดียวพองั้นอ่ะ
เอาไหมร้านเดียว
เสียบอ่ะ
พอ38ได้ไหมครับ
38ไม่ได้ครับเอามาแค่28นะ
เอางี้เอาไม่เอา
ปล้นมาแค่2 ล้าน 8นะไม่ถึง3 ล้าน 8นะ
เอาครับ
พี่ขอจูบแฟนเราทีนึงนะ
เอาไม่ให้ก็ไม่จ่าย
ไม่ได้
เอาไม่ให้ก็ไม่จ่าย
ไม่ให้ก็ไม่ให้นะไม่ให้ก็ไม่เอานะ
น้ำหมากกระจาย
ฮะ
อ้าว
อ้าว
ครับครับพี่
ผมว่าไม่ต้องคืนดีกว่าพี่
แทงทั้งผัวทั้งเมียเลยดีไหม
เออ
เอาไง
พี่อย่าใจร้าย
เองน้องมันจะเป็นอะไรไปวะ
แค่จูบแฟนทีเดียวเองได้ไหมแค่จูบแฟน
หนูไม่อยากโดนน้ำลายกบ
ฮะ ทั้งผัวทั้งเมียเลยว่ะฟ้าเอาไงดีวะ
ค่อยๆคุยก็ได้ครับพี่เอาแก้มถูๆได้ไหมครับ
ได้หันมางั้นอ่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เอา
ยังไงนี่
เขาบอกได้
2.8 ล้านเลยนะ
เอาไหมนี่2.8 ล้านเนี่ยเอาไหมเนี่ย
เยอะนะเว้ยบอกก่อนนะ
เออมันเสียเวลาพวกพี่เนี่ยมันเที่ยงกว่าเนี่ย
ได้เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไปตมแล้วนะ เอาไปฟ้าไปตมสงสัยน้องมันไม่เอาหรอก
ได้ครับได้ครับพี่ชาย
มางั้นแฟนมา
พี่ครับแค่แก้มถูๆนะครับพี่
ได้หนูหันมา
ขนลุกอะพี่
เร็ว
ๆอย่าไฟคอนะ
ได้จบทีเดียวหรอกฮะกดอีหันมาหาพี่ อะไรเอ้าเขากดยกเลิกทำไมอ่ะพี่ยังไม่ได้
ขนลุกอ่ะ
เอาพี่จุ่มนิดเดียวเองนะ
เลยนะ
ยังไม่ถึงเลยนะ
ไม่ถึง
เขากดอย่างเงี้ยเขากดอย่างเงี้ยยกเลิกอ่ะพี่กำลังจูบ
ถึงแล้วพี่
ไม่พี่กำลังจูบพี่กำลังจูบพี่กำลังเล็ม
หรอครับพี่ชามให้แค่ทีเดียวนะครับ
ได้ไม่เอาจะเอานี่หันมา
พี่ชายกับแฟนเลยพี่
ไปดีกว่าฟ้าพี่ว่าได้จูบฟรีแล้วด้วย เอาเว้ยได้จูบฟรีหมดได้เงิน
พี่ตอเขาเปลี่ยนใจเขาเปลี่ยนใจพี่
เอาไง
เขาเปลี่ยนใจละ
แค่จูบทีเดียวเอง
ได้ครับได้
มา เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวยกเลิกนะยกเลิกนะกำลังเล็มเลยนะเมื่อกี้กำลังดูดเล็กลิ้นเลยนะ กำลังแลกลิ้นนะมานี่มา
คืนไหมพี่
คืนให้น้องมานะ
น้ำหมากเต็มปากเลยดิ
อ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมันบอกน้ำหมากกูไม่คืนละ เงินก็อยากออกจากตู้ ATM เว้ยให้2 ล้านพอครับกดสติ มาขออีกทีจะกินเงินให้ละกดละ
อะไร
เอาอย่ากด X อย่ากด X ถ้าแฟนน้องกด X พี่ไม่ให้เลยนะพี่เอาตอมอเลยแหละ
ครับพี่ชายที่คุยไว้ทีเดียว
เจอกันตอนเย็น
พี่
ใช่
ก็แฟนเรากดอย่างเงี้ย เออเหมือนไม่เต็มใจอะถ้าไม่เต็มใจจุกก็ไม่เต็มใจให้เหมือนกันแค่นั้นเอง
ผมให้ค้าง2 วิได้ป่ะพี่
ถ้ามันอยู่ได้4 วิแค่นั้นเองมา1 2 3กดอี เอาเร็วๆ น้องเลขอะไร
พี่ครับเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดน้ำหมากหนูให้
348นะพี่
แก้มอ่ะ
ที่เหลือพี่ขอได้800,000นะน้อง ทีหลังจะกวนส้นตีนเนอะ
ขอเรียกค่าเสียหายได้ไหมเนี่ย
อุ้ยกูว่าลงไปเอากระทืบเมียไหม
สู้นะ
พี่ต๊อด
มึงเคลียร์ดิอ่ะกูรู้มึงเก่งกับผู้หญิง เอาดิ หลายทีแล้วคนดูแม่งคลิปเลยยาวเลยทีนี้ เอาแม่งดิ
เอางี้พี่ผมว่าเอาเมียแม่งไปเลยดีกว่า
คุกเข่า
พี่เอาเมียผมไปไหนครับ
กูให้มึงคุกเข่า
พี่ครับอย่าเอาเมียผมไปพี่ลูกผมท้อง
ใครลูกมึง
ลูกในท้องเนี่ยพี่
อันนั้นลูกกู
ลูกผมท้องเนี่ยพี่ในท้องเมียผมเนี่ย
เมียพี่
ผม
กูเห็นแกลูกมึงไป เอาเมียมึงไปเก็บไป
เจอตอนเที่ยงตอนเย็นกูกระทืบซ้ำทั้งผัวทั้งเมียเลยแหละบอกก่อน <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะ